สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับจ่าทีม Channel นะครับช่องสื่อกลางในการสืบสานรักษาและพัฒนาควายไทยนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับจ่าทีมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับเมษายนนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับปีใหม่ไทยนะครับผมวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับมาชมราคากันว่านะครับอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นราคาแบบใดนะครับชมไปพร้อมๆกันครับพี่น้องนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับกับพี่น้องที่เขามาชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับรบกวนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้ช่องจ่าทีม Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าทีมได้คลิปใหม่ๆนะครับให้พี่น้องเข้าได้รับชมไปตลอดนะครับพี่น้องครับเปิดหัวนะครับแม่ลูกนะครับพี่น้องอยากชมแบบใดก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวจ่าทีมจะไปสอบไปหาพี่น้องเข้าได้รับชมสวัสดีครับพ่อแม่ลูกครับเนี่ยแม่ลูกคุณนี่แม่สูงไหนนะครับเนี่ยแม่ประมาณร้อยสามสิบหกเนาะลูกสาวลูกชายครับนะลูกสาวลูกสาวพ่อใดพ่อพ่อบ้านหรือว่าพ่อหลอดลูกเบิ่มพันล้านใบหลอดครบป่ะครับอ่ะลูกเบิ่มพันล้านนะครับใบหลอดครบจักเดือนแล้วครับประมาณหาหกเดือนแม่เสื่องอีกไปเสื่องพ่อใดไปครับใส่เก่าเจริญไว้อ่านะครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับลูกสาวเบิ่มอายุมันห้าเดือนนะครับกับแม่สูงสูงมาร้อยสามสิบหกนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนดีนะครับผสมเก่าเจริญไปจักเดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วตัวทองได้แล้วเนาะอ่ะผู้ใดสิเอาก็โทรมานะครับแล้วก็ตรวจทองกับตรวจก่อนนะครับผมอ่าประกันทองนะครับสวยนะครับเออบักเผาใหญ่เลยนะครับต้นโตดีนะครับเปิดไปหลายปานใดครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทอ่ะหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับโทรมาสอบถามต่อรองราคาใดนะครับอ่ะไอ้เบื้องท้ายประกาศตำหนินะครับเนาะบ่มีตำหนินะครับผมขาถกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องยางดีเบอร์โทรติดต่อนี่พ่อศูนย์แปดเจ็ดแปดสามสามหนึ่งเจ็ดห้าแปดพ่อยังครับพ่อสมานนะครับอยู่ไสครับนี่อยู่โพชัยนะครับพ่อสมานโพชัยพี่น้องทางร้อยเอ็ดกะติดต่อสอบถามพ่อเพิ่นได้นะครับแสนสองราคานี่ต่อรองได้นะพ่อเนาะมาจากตัวครับนี่แค่นี้เนาะอ่ะครับขอบคุณครับเป็นหมายนะครับเด้อเอามาเบิ่งของดอนผู้ใดมาของต้นโตงามเลยรายวันไหนครับ
เปิดไว้ไอ้สิบกว่าจ้ะ
แสนเท่าไหร่ครับเปิดไว้หนึ่งแสนนนทวนนะครับผมเป็นลูกพ่ออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้แก้วฟ้าจ้ะ
เป็นลูกแก้วฟ้าอายุหลายนะครับ
ประมาณสองปีกว่าจ้ะ
ประมาณสองปีกว่านะครับส่วนสูงหลายปานใดเนาะครับเนี่ย ประมาณร้อยยี่สิบเนาะ อ่ะ ไปสนใจนะครับเปิดไว้หนึ่งแสนบาทเป็นลูกแก้วฟ้าเอกสารใบหลอดเท่ามีป่ะครับ เอกสารใบหลอดบ่มีนะครับพี่น้องครับเป็นลูกแก้วฟ้านะครับต้นโตดีนะครับบ่มีกะบ่มีด่างนะครับ สองปีกว่าราคานี่ก็ต่อรองได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเขามานะครับเอ่อขอเบอร์ติดต่อเนี่ยครับ
ศูนย์เก้าสามจ้ะ
ศูนย์เก้าสาม ห้าสี่หกศูนย์
ห้าห้าสี่จ้ะ
ห้าห้าสี่นะครับชื่อหยังครับ
น้อยจ้ะ
ชื่อน้อยนะครับอยู่ไสครับผม
น้อยโพไซจ้ะ
อยู่โพชัยนะครับอ่าพี่น้องทางร้อยเอ็ดก็ติดต่อสอบถามเขามานะครับ ต้นโตดีนะครับบ่มีกะบ่มีด่างนะครับผม ประกันตามนี้นะครับเนาะครับผมประกันตามนี้นะครับขอบคุณครับมันหมันครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
มันชมโคมนี่สวัสดีครับพ่องไผ่เนาะครับนี่ เพิ่นบ่อยู่เนาะ ครับครับ ไปเรื่อยๆครับ พี่น้องอยากจะชมแบบใดก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สวัสดีครับพ่อ อ่ะ แม่ลูกนะครับแม่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ห้าสิบเก้าลูก ต่อได้ลูกแม่แม่ลูก
เปิดไว้หาหมื่นเก้านะครับแม่สูงหลายปานใดครับ
ร้อยประมาณร้อยสามสิบห้านี่ละ
ประมาณร้อยสามสิบห้าลูกสาวลูกชายครับนี่
ลูกลูกสาวลูก
ลูกสาวนะครับเป็นลูกพ่อโค้มโตป่ะครับ ลูกโค้มโตมากนะครับลูกพ่อโค้มโตมากนะครับพี่น้อง สนใจนะครับให้ชมเปิดได้หาหมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับก็ ราคาอย่างยังต่อรองได้อีกนะครับ ผู้ใดอยากจะหาควายไปเลี้ยงนะครับผม อ่ะในสองตัวนะครับแม่ลูกลูกแม่ต่างหาก นะครับเปิดไว้หาหมื่นเก้าพันราคานี้ต่อรองได้นะครับ ประกันตามนี้นะพอเนาะ ตามนี้ขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสี่สอง
สามสี่สอง
เจ็ดแปดแปดสอง
เจ็ดแปดแปดสองพ่อ
สกลกำมะลาไสยครับ
พ่อสกลนะครับอยู่กับมาล่าใสนะครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามพ่อได้ นะครับมีรถส่งของฟาร์มราคานี่ก็ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ลูกต่อรอง
อ่ะเปิดไปหาหมื่นเก้าพันมาตัวเดียวมาคมเดียวพ่อ อ๋อครับอ่ะให้ได้ขายมันๆครับ
อยู่บ้านก็มีอยู่เออโชคดีลูก
อยู่บ้านก็มีอีกนะครับสนใจก็โทรหาได้นะครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ไปชม อ่ะ เบิ่งแม่นี่แม่นี่น่าสิท้องนะครับพี่น้อง โตบักใหญ่เลยนะครับ สวัสดีครับห้องไผ่เนาะครับนี่ห้องแม่บ่ สูงหลายปานใดนี่แม่
ตะกี้ก็ร้อยสี่สิบอยู่แล้วลูกเดี๋ยวนี้มันมาถึงมันท้องไงมันเอ็นลงแล้ว
จักเดือนแล้วครับมัน
เก้ากว่าแล้ว
เก้าเดือนกว่าอ้าวใกล้สิกินน้องแล้วตัวเนี่ยไว้ๆเนี่ย
ท้องเก้า
ท้องท้องท้องเก้าเจริญ ใบหล่อครบนะแม่เนาะ อ่ะนะครับ ท้องเก้าเจริญนะครับพยากได้ลูกเก้าเจริญไปไปกินน้อง นะครับผมนี่ เต็มจำได้สวยเลยนะครับ แต่กี่ร้อยสี่สิบได้ว่าตอนนี้ม่านก็ บ่ฮอด เปิดไว้แล้วนะครับ
เปิดไว้แสนแปด
เปิดไว้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทราคานี่ต่อรองได้นะแม่เนาะประกันตำหนิหางบ่ดอกบ่ดอน ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ ถ่ายยังไง หางบ่ดอกนะครับ
ที่มันถึงอยู่จ้าเดี๋ยวนี้บ่
หางบ่ดอกนะครับไป ถ่ายยังไงกว้างนะครับเปิดไว้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับราคานี่ต่อรองได้ประกันทองเก่าเจริญใครเอาไปกระถากินนองได้เลยนะครับ หน้าสวยนะครับหน้าสวย ชัดเจน
ข้าวก็ใหญ่ดี
บากไง บากไงเอิกไงนะครับข้ออ่องถุงเท้าขาวนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนดี สวยนะครับ เขาเปิดเขากว้างหน้าบ้านดีนะครับเนี่ยเห็นไหม เปิดไว้ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเบอร์ติดต่อได้ไหม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ด
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสามนะครับแม่ยังครับ แม่พินอยู่กันทระนะครับอ่ะ ไผอยู่ทางพุ่นกะติดต่อสอบถามหรือว่าทางไกลทางไกลส่งได้เบิดนะแม่เนาะ
จ้า
อ่าไผสนใจอยากได้ลูกเก้าเจริญนะครับไปไว้กินน้องเอกสารใบหลอดเท่าครบนะแม่เนาะ
ครบ
อ่ะ โทรมาสอบถามต่อรองราคาได้นะครับ ขอบคุณครับแม่หันมานครับ
จ้า
ไปชมตัวต่อไปครับพี่น้อง ไปครับไปชมตัวต่อไป ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ
จักบาทครับคมนี่
พวกนี้ครับเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นหานะครับ ลูกสาว
ลูก
อ่าลูกสาวลูกพ่อได้ครับนะ โคมโตหรือลูกหลอด
บ่รู้เด้อบัด
มารู้นะครับเป็นลูกโคมโตนะพ่อเนาะอ่ะ ส่วนสูงแม่ประมาณร้อยสามสิบนะครับ จักลูกแล้วครับเนี่ย ลูกตัวที่สามนะครับผู้ใดสนใจอยากได้แม่ลูกลูกแม่ นะครับไปไว้ เก็งกำไรนะครับพี่น้อง เพราะว่า ใหญ่ขึ้นก็ได้กำไรแล้วนะครับลูกเพิ่นนะครับไปเลี้ยงเล็กน้อยต้นโตมาดีนะครับเนื้อหนังหนาเลย นะครับต้นโตดีโหพร้อม ประกันตำนี้เนาะพ่อเนาะบ่มีดอกเนาะ ขาโทขาถอนบ่มีนะครับเนาะ เปิดไว้เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับผม
ต่อรองได้ต่อรอง
ต่อรองได้อีกราคานี่อ่ะเบอร์ติดต่อในพ่อนี่นะนี่เบิ่งเจ้าของเพิ่น เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อ เบอร์ติดต่อเนี่ย น้อย
ใส่
เบอร์ติดต่อเนี่ย เบอร์ติดต่อ
โอ้ยน้อน้อน้อตายซื้อนี่มามาเบอร์มาไปดิดิ
เออก็นั่นละนั่นละเบอร์ติดต่อเลย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสองสาม
หกสองสาม
สองสามเจ็ดศูนย์
สองสามเจ็ดศูนย์โอ้ยจะมันคักจะมันคัก
ให้ผู้มาเอาเลย
นี่ละนี่ละเดี๋ยวเขาจะเบิ่งแล้วเขาจะเอา เอา
ต่อรองได้อีกพ่อ
ต่อรองได้อีกนะครับราคานี่อ่าสนใจเปิดไปเจ็ดหมื่นห้าพันบาท มาชมตัวจริงได้มีรถส่งหอดคอกหอดฟาร์มนะครับเอาได้ขายแล้วล่ะบาทนี่ จะเป็นคักนี่เดี๋ยวนี้ <laughs> ฮะ ลูกสามนะครับสนใจ บ่ถกบ่ถอน บ่ดอกบ่ด่างนะครับ สวัสดีครับ จักบาทครับนี่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แม่สาวอายุจักเดือนแล้วครับจักปีแล้ว เสื่องอีกไปหั่นเสื่องบ่ หั่นเสื่องเนาะ เปิดไปสี่หมื่นเจ็ดเป็นลูกพ่อใดเนี่ยหูบ่หรือว่าพ่อคมโต อ่าพ่อคมโตนะครับผมเป็นลูกคมโต เปิดไว้ สี่หมื่นเจ็ดพันบ่ สี่หมื่นเจ็ดพันนะครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้า นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ฮะ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เก้าสี่ สี่สองเจ็ดสองนะครับซื้อยังครับ ซื้ออันนะครับอยู่ไสครับนี่ สารคามนะครับหอยอันสารคามนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามไปได้ นะครับขอบคุณครับมันหมานเด้อ ไปชมอีกครับ ขายแล้วบ่ครับไอ้โคมนี่
บ่ทันขายครับ
อ่ะนะครับ อ่าไปมาควายโค้งนะครับพี่น้องครับ ควายโครงนะครับเบิ่งเปรียบเทียบราคา นะครับกับควายในขอเข้าอ่ะแม่นี่จักบาทครับแม่นี่ แม่นี่สามหมื่นสองพันแม่แม่เดียวนะครับเนาะ ม่านไปครับในท้อง เพิ่งแยกลูกออกไปนะครับพี่น้องนะใครสนใจนะครับเปิดไว้สามหมื่น สามหมื่นสองพันบาทราคาห้องต่อรองได้นะครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้าเนาะ อ่ะหาเบิ่งโคมนี่นะครับแม่ลูกลูกเถิกให้แม่ครับนะ
ลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่นะครับพี่น้องโคมนี่เปิดไว้
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับผมส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่ะ แม่เพิ่นนะครับ โคมนี่นะครับอ่ะใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเขามาขอเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
หกสามสี่หกครับ
หกสามสี่หกนะครับห้อยยังครับ
หอยใหญ่ครับ
ห้อยใหญ่อยู่ไสครับนี่
อยู่อำเภอเสลภูมิครับ
อยู่เสลภูมินะครับอ่ะ
ร้อยเอ็ดครับผม
ขอบคุณครับมันหมานครับ
ครับผม
ของไผ่น้องครับนี่ของพ่อป่ะครับ แม่สาวน้อยนะครับลูกพ่ออะไรครับนี่ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับอายุจักเดือนแล้วครับ อายุหกเดือนกว่าเปิดไว้หลายปานใดครับนี่ เปิดไว้แสนห้าหมื่นบาทนะครับแม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเอกสารใบหลอดห้องครบเนาะครับเนาะ บ่มีเอกสารนะครับ มาจากตัวครับตอนนั้นว่ามันอ๋อได้ได้ได้ อ่ะตอนนี้เปิดไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ถ่ายใหญ่ๆหนาๆเลยนะครับ ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ป่ะครับ แม่นี่นี่ ท้องยังครับ อ๋อทับยังไว้ครับ ทับสร้างอุดรไว้นะครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้นะครับ อ่ะนี่ ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสร้างอุดรได้จักมือแล้วครับ จักมือแล้วครับ
ครับครับเมื่อวันศุกร์ย่านนี่ครับเพิ่งได้สองมื้อครับ
อ๋อเพิ่งทับเมื่อวันศุกร์เมื่อกี้นะครับ เปิดไว้ไลฟ์นะครับแม่นี่
เปิดไว้แสนห้าครับแม่กับลูกนะครับ
อ๋อคุ้ม
ครับ
อ๋อบ่เป็นตัวเดียวนะครับเปิดไว้แม่ลูกนะครับแสนหานะครับ อ่าอันนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็แม่นี่ทับสร้างอุดรไว้นะครับเปิดแม่ลูก หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ หน้าบ้านเปิดดีนะครับเขาดีนะครับเขาดี เขาสวยนะครับขอเบอร์ติดต่อเลยครับ
ครับ ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สามศูนย์ศูนย์สี่ครับ
สามศูนย์ศูนย์สี่นะครับพอยังครับ
คอลัมน์ครับ
พ่อลำนิสัยครับ
คำม่วงครับ
อยู่คำม่วงนะครับอ่าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามพ่อลำไปได้นะครับ เปิดไว้แสนหานะครับ นี่คือผสมสร้างอุดรไว้กับตัวนี้ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ขอบคุณครับมันหมานครับ
ครับ
สวัสดีครับ เป็นหอยเตะปะครับโอ้โหหอยเตะคนดังนะครับพี่น้อง อ่ะมาชมควายหอยเตะครับมือนี้มาจากตัวครับ มาสามตัว คือแม่ลูกแล้วก็ตัวนี้เนาะ มาชมแม่ลูกก่อน อันนี้แม่ลูกแม่สูงหลายปานใดครับ ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับกับลูกสาวลูกชายครับ
สาวท้องดีครับ
ลูกสาวเจ้าท่องดีนะครับ
ใบหลอดครบครับพี่
เอกสารใบหลอดครบนะครับเนื้อหนังหย่นๆเลยนะครับ เต็มๆนะครับ สีทองนะครับทองอลามเลยแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดประกันเลยนะครับเนาะความสูงเนาะ ประกันความสูงนะครับมีตำหนิบ่ครับ บ่ดอกบ่ด่างนะครับผมอ่า ควายหอยเตะนะครับ ลูกสาวเจ้าทองดีนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเปิดไว้ร้านไปไหนครับ
แสนหกห้าพัน
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกมันบ่ครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกนะครับลูกสาวทองดีนะครับ
ราคาเกษตรกรนะครับ
โอ้ควายควายหอยเตนี่มีแต่ พ่อไปได้มาได้นะครับพี่น้องครับ
แม่ไปต่อได้ครับพี่
ถึกๆนะครับ อ่าผู้ใดเอาไปก็ต่อได้สบายๆนะครับถ้าเราเอาไปเอามาแต่ใส่นะครับควาย <laughs>
เอาน้ำบ้านนะครับพี่กล้วยบ้านครับ
โอ้ยนี่แม่ขนหูแม่พี่น้องเลย
ครับ
ปลายหูวิดฟอดล่ำหอมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดว่า
ลูกคือกันพี่
สายเพชรอุดรนี่
ครับสายเพชรอุดรครับ
นะครับปลายหูบิดฟอดล่ำแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับตาเหมียนเราสิบอกตลอดเลยตรงเนี้ยสิกลายคือกีบดอกบัวนี่นะครับ
อ๋อครับผม
ขนยาวๆนะครับอ่ะ อัตลักษณ์ชัดเจน นะครับเปิดไว้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่ลูกโคมนี่ ห้าเบิงแม่สาวหน่อย แม่สาวนี่สูงแล้วนะครับ
สูงร้อยสามเจ็ดค่ะ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ อ่าสูงร้อยสามสิบเจ็ด ลูกพ่อใดครับ
ลูกดาวเหนือค่ะ
ลูกสาวดาวเหนือนะครับสายเพชรอุดรนะครับ สายเพชรอุดรโอ้ ต้นโตดีคักนะครับเง่าลำเง่านะครับแข้งขาดี นะครับ อัดอาหารอีกจักหน่อยนะครับเนื้อเขาจะขึ้นมาแบบเต็มเลยเป็นเป็นข้วยไทยบ้านนะครับเนาะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยใส่หัวอาหาร
ครับก็ได้กินหัวอาหารครับ
อ่าอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ดังนี่เป็นสันเลยนะครับ เปิดไว้แล้วนะครับคมนี่เอ้ยตัวนี้
แสนสองค่ะ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับเป็นลูกสาวดาวเหนือนะครับส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดอายุกับประมาณสองปีก็เข้าสามแล้วเนาะ แขวหันโลนนะครับเนาะ ประกันตำหนินะครับเนาะ
ครับประกันตำหนิให้ครับ
ประกันตำหนินะครับขอเบอร์ติดต่อครับเบอร์ที่นี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดห้า
หกแปดห้า
สองศูนย์หนึ่งสาม
สองศูนย์หนึ่งสามนะครับเบอร์หอยเต้นะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่ะ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเขามานะครับหรือว่า Facebook กับ เต้ควายซิ่งมาครับ เออเต้ซิ่งวิ่งวัว
ครับ
เอานะครับหลานหมานครับผม
ครับผมครับขอบคุณ
อ่ะ ขอบคุณครับ อ่านะครับมาชมต่อต่อไปสวัสดีครับ
ครับผม
ร้านมันไหนครับน้อยๆนี่
ตัวนี้บอกครับ
ทั้งแม่ไม่ยักตัว
มื้อนี้ไม่เอามา
โอเคเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเนอะ
ครับ
ตัวนี้สี่สิบสามตัวนี้สี่สิบ
ตอนนี้เปิดไว้สี่หมื่นสาม
ครับผมเปิดสี่สิบสาม
ตอนนี้เปิดไว้
ตัวนี้เปิดสี่
เปิดเดี๋ยวสี่หมื่น
ครับต่อรองกันได้คือเขา
นะครับสาวน้อยนะครับสาวน้อยอายุยังม่อนถึงปี
อายุตัวนี้แปดเดือนตัวนี้แปดเดือนครับ
ตัวละแปดเดือนนะครับอ่ะ
แปดเดือน
ม่อนถึงปีนะครับสาวน้อยผู้อยากได้ไปไว้ เลี้ยงเล่น
ครับเลี้ยงเลี้ยงโค
<laughs> สี่หมื่นสามกับสี่หมื่นนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามพ่อเขาเบอร์โทรศัพท์
มือโทรศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
สามสี่เก้าสอง
สามสี่เก้าสองนะครับ
พ่อผัดครับ
พ่อพัดอยู่ไส
พ่อผัดอยู่วังยงกาฬสินธุ์ครับอยู่
อยู่กาฬสินธุ์วังยม
อยู่ครับ
อ่ะมาชมของพ่อไอไปที่นี่มาแม่
อ่าค่ะค่ะนี่แหละแม่นเบิด
สี่ตัว
แม่น
เอาแม่นี่ลูกพ่อใดนี่
ไหน
นี่
ลูกห้าแสน
ลูกเจ้าล้านห้าแสนส่วนสูงหลายมันนะครับ
ร้อยสามสิบหก
สามร้อยสามหกอายุเพิ่นเด
ปีกว่านี่ล่ะ
อายุปีกว่านะครับส่วนสูงร้อยสามหกเป็นลูกข้างล่างห้าแสน อ่ะ
สิบห้าเปิดไว้แสนห้า
เปิดไปแสนหานะแม่เนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้เปิดไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับเป็นลูกสาวล้านห้าแสนนะครับ หน้าเอิกได้ดีงามๆแข้งขาได้ดีนะครับ อ่ะ มาโคมนี่
โคมนี่เปิดไว้สิบสอง
เปิดได้แสนสองนะครับโคมนี่
จ้าแม่มันเซิ่งแล้วเก้าเจริญได้สี่เดือน
แม่ประกันท้องก็จะเลื่อนสี่เดือน
จ้า
ลูกลูกสาวเป็นลูกของ โคมโต
อันนี้โคมโต
โคมโตนะครับลูกสาวโคมโตแม่ท้องก็จะเลื่อนสี่เดือนแม่ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
จ้า
แม่ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบท้องเก่าจะเลื่อนสี่เดือนประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กับลูกสาวเปิดไว้แสนสอง อ่า ตัวนั้นมาที่นี่ ไปลูกไป อ่ามาชมตัวนี้โอ้โอ้ เออเออคุ้ยตี เอา ตัวนี้นี่เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านแม่นบ่ครับ โอ้ยข้อไหมพี่น้องเลย เบิ่งให้เบิ่งดีๆเบิ่ง ลักษณะการยืนนะครับ การยืนเข่าข้อเข่าหางนะครับแข้งขาเรียบเรียบ นะครับเรียบกอดชิดนะครับเรียบหน่อยกอดชิดสี่ลงราง นะครับเนื้อหนังย่นๆเลยนะครับ ข้อดีหนาดีนะครับอายุจักเดือนแล้วครับ
สองปีสามเดือน
สองปีสาม สองปีสามเดือนเอกสารเขามีบ่แม่
บ่จ้า
เอกสารบ่มีเนาะตัวเนี้ยเอกสารบ่มีนะครับแต่ว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับ เบิ่งปากนะครับ ปาก นะครับหน้าตาอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเขาเปิด นะครับ สองปีสามเดือนนะครับ เอิงมะพร้าวใหญ่ๆเลยนะครับแข้งขาเรียบๆประกันตำนี้ได้เนาะ ประกันตำนี้นะครับบ่ถกบ่ถอนนะครับหางบ่ดอกนะครับ เปิดไว้ไลฟ์นะครับ
เปิดไว้สองแสนเจ็ดจ้ะ
สองแสนเจ็ดหมื่นบาท ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับเปิดไปสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับเบื้องท้ายเปิดเปิดเงาท้ายใหญ่ๆเลยนะครับ เงาหางใหญ่ๆอ้าว ทักมาโทรมานะครับสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์แม่ที่เนี่ย
ศูนย์เก้าแปดแปด
ศูนย์เก้าแปดแปด
ห้าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสาม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
จ้ะพ่อไอจ้า
พ่อไอนะครับ
จ้า
อ่าย่างตลาด
จ้า
อ่ะสนใจโทรติดต่อสอบถามเข้าไปนะครับขอบคุณครับมันหวานครับ สวัสดีครับ
สี่สิบ
ครับผมมาลงช่องมือนี่
มาเจอได้ไหมยอม
โอ้เสียเสียเสียไปแล้วเสีย เสีย สวัสดีครับไลฟ์เป็นไหนครับนี่ เปิดได้หกหมื่นเก้าพันนะครับ อายุจักปีแล้วครับนี่ สองปีกว่าเป็นลูกสาวพ่อใดครับ ซื้อมาน้ำบานโอ้ยแต่ว่าต้นโตดีนะครับเนื้อหนังหลวมๆเลยนะครับผมเนื้อหนังหลวมๆแสดงว่าควายตัวนี้สิไปได้อีก นะครับ อ่ะ ยืนดีๆลูกยืนดีๆ อ่ะมาเบิ่งถ่ายนะครับ อ่าถ่ายเต็มๆเลยนะครับเงาหางจับพัวบักใหญ่เลยนะครับหางใหญ่หางยาวบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะบ่ดอกมีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องอ่ะรับประกันตำหนินะครับเปิดไว้หกหมื่น
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับอ่ะขอเบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าเจ็ดสาม
เก้าเจ็ดสาม
ห้าสี่ห้าแปด
ห้าสี่ห้าแปดนะครับห้อยยังครับ
ไม่เอกครับ
ห้อยเอกนะครับอยู่ไสครับ
ไม่ว่าดีครับ
อยู่เมื่อวดีนะครับห้อยเอกเมื่อวดีอ่ะใครสนใจโทรติดต่อสอบถามมานะครับทางร้อยเอ็ดเนาะขอบคุณครับมันหมานนะครับ
ครับผมครับ
แดดสิออกแล้วนะครับพี่น้องแดดจะออกแล้วนะครับนะอันนี้ห้องกับเบิงหมดแล้วเนาะเบิงหมดแล้วอันนี้โซนนี้ห้องกับเบิงหมดแล้วนะครับพี่น้องเอานะครับก็อาจจะขออันนี้จักบาทครับนี่
สามสิบหกครับผม
สามหมื่นหกมาตัวเดียวนี่ครับ
ครับผม
สามหมื่นหกพันนะครับแม่สาวน้อยอายุหลายปานใดครับ
ท่านพ่อสองปีครับ
ท่านพ่อสองปีนะครับ
ครับผม
สามหมื่นกว่านะครับพี่น้องอ่าเบอร์ติดต่อเนี่ยครับมีตำหนิบ่ครับนี่
นี่ตอนนี้ให้หางครับผม
หางหางเป็นยังครับหางโอ้หางดอกนะครับหางเป็นดอกนะครับอ่ะเอาไปเป็นเนื้อได้นะครับ
หางดอกครับผม เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังไงครับผม
ให้เนื้อให้ยังไง
เบอร์โทรที่ครับผม
ครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองสามหก
สองสามหก
ห้าเจ็ดเจ็ดหก
ห้าเจ็ดเจ็ดหกนะครับห้อยยังครับ
ห้อยนัดครับผม
ห้อยนัดนะครับอยู่ไสครับเนี่ย
อ่าย่างตลาดครับผม
อยู่ย่างตลาดนะหอยนัดย่างตลาดนะครับไปสนใจโทรติดต่อสอบถามไปได้นะครับราคากันต่อรองกันได้ขอบคุณครับมันหมานครับขายแต่ขายเด้ออ่ะนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับช่องจ่าทีม Channel นะครับให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดปีตลอดไปมีเงินใส่นะครับเป็นกอบเป็นกำเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้จ่าทีมก็สิขอจบขอพอแต่เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับอยากจะเอ่อให้จ่าทีมไปไซนะครับไปคอกใดฟาร์มใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมพิมพ์เข้าไปในเพจ Facebook นะครับจ่าทีม Channel นะครับพี่น้องครับก็เด้งขึ้นมาโหลดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจ่าทีมก็จะขอพ่อแค่นี้นะครับพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ